สวัสดีค่ะ มดนะคะ Personal Trainer จาก Stage Find The Real U วันนี้นะคะ มดจะมาในหัวข้อ Exercise for Senior นะคะพออายุเรามากขึ้นนะคะ เข้าสู่วัยผู้สูงอายุ ระบบต่างๆในร่างกายก็จะเสื่อมลง ทั้งระบบ ทางกล้ามเนื้อจิตใจแล้วก็อารมณ์นะคะ การออกกำลังกายนะคะ จะช่วยในเรื่องการชะลอความเสื่อมนี้ได้นะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าการออกกำลังกายนะคะสำคัญอย่างไร เราไปเริ่มการออกกำลังกายได้เลยค่ะ
สำหรับท่าที่1นะคะ ยืดขามาทางด้านหน้า พร้อมกับโน้มตัวลง และค่อยๆวาดมือขึ้นเหนือศีรษะ ทำแบบนี้สลับกันทั้งซ้ายและขวา เพื่อยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและ upper body ค่ะ ต่อมาท่าที่2 นั่งลงบนเก้าอี้ช้าๆ แล้วค่อยๆลุกขึ้นมาพร้อมกับบิดลำตัวและยกแขนขึ้น เพื่อยืดในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างและหน้าอก ท่าที่1 ท่าสควอต กางขาเท่ากับช่วงหัวไหล่ มือจับที่เก้าอี้และค่อยๆดันสะโพกไปทางด้านหลัง ไม่โน้มตัวและดันเข่าไปทางด้านหน้า โฟกัสที่กล้ามเนื้อหน้าขาและสะโพก ท่าที่2 ท่า Jack side to side ก้าวขาไปทางด้านข้าง พร้อมวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะทั้งสองข้าง ทำซ้ายขวาสลับกัน หายใจเข้าตัวตรง หายใจออกวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ ท่าที่ 3 ท่า Russian Twist นั่งลงที่พื้นและวางขาตั้งฉากกับพื้น โน้มตัวไปทางด้านหลัง และเกร็งหน้าท้อง บิดลำตัวไปทางด้านซ้ายและขวา ท่านี้พยายามโฟกัสที่กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้าง และท่าสุดท้าย ท่า Glute bridge นอนราบกับพื้นและชันเข่าทั้งสองข้างตั้งฉากกับพื้น ดันสะโพกขึ้นพร้อมกับขมิบสะโพกเข้าหากัน เกร็งหน้าท้องเพื่อไม่ให้โฟกัสที่หลังล่าง เน้นการโฟกัสที่กล้ามเนื้อสะโพกเป็นหลัก ต่อมาในส่วนของ cool down ก้มตัวไปแตะที่ปลายเท้า ถ้าใครแตะที่ปลายเท้าไม่ถึงให้เลื่อนมือมาแตะที่หน้าขา ท่าที่ 2 ตั้งขาเป็นเลข 4 จากนั้นโน้มตัวไปแตะที่ปลายเท้า ทำแบบนี้สลับกันทั้งซ้ายและขวา ต่อมานั่งตัวตรง วางศอกขนานกับพื้น ยืดตัวไปทางด้านข้าง โฟกัสที่กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้าง ทำแบบนี้สลับกันทั้งซ้ายและขวาค่ะ ต่อมานั่งตัวตรง ผสานมือเข้าหากันก้มศีรษะลงและยืดในหลังส่วนบนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะมดหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิป Exercise for Senior ก็จริงนะคะแต่ว่าสมาชิกนะคะวัยรุ่นหนุ่มสาวหรือว่าวัยทำงานเบบีก็ออกกำลังกายตามได้นะคะเพราะเป็นการออกกำลังกายแบบเบาๆ low impact นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรา Stage Find The Real U ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ